ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พ่อใหญ่บุญศรีสิพามาป่ายางนานะครับ ป่ายางนาหรือป่าเห็ดตอนนี้คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เป็นฤดูแล้งนะครับเห็ดละโงกว่าท่านออก อันนี้ป่าเห็ดพิกัดบ้านอันหยังของ
ดงม่วงค่ะ
บ้านดงม่วงตำบล
สำโรง
สำโรงอำเภอนาเชือก นี่คือเจ้าของสวนครับเชิญครับ คุณลำดวนเที่ยงธรรม
สวัสดีค่ะ
นะครับ นี่คือเจ้าของสวนยางนาหรือเจ้าของป่าเห็ดละโงก แต่
ยังไม่ออก
ยังไม่ออก เลยสิสัมผัสว่าสาเหตุเป็นอย่างบ่ออกพี่น้องอย่าหาทำแต่คิดว่าไม่นานเกินรอ ผมว่าน่าจะอยู่แรงนี่บ่เลบ่ฝนนี่กับฝนหนานะครับ
ค่ะ
ปลูกได้ยักปีแล้วครับ คุณลำดวน
มันที่เขาพร้อมๆกับผักหวานแต่ว่าตัวนี้ก็ตัวนี้เต็มหาแล้วผักหวานนี่ซี่สิเริ่มเขาปีที่หาตัวนี้เต็ม5
โอ้
ปี
5 ปีพี่น้องต้นใหญ่เด้อต้นใหญ่เด้อต้นยุดยางหน้าเดี๋ยวผมจะพาเลาะเบิงนะครับ สาเหตุนี่ซื้อที่ลงเชื้อไปแล้วใช่ไหมครับมาปลูก
จ้าลงเชื่อไว้ตั้งแต่ปีแรกเลย
ปีแรกเพิ่นซื้อหมูลงเชื้อแล้วมาปลูกนะครับ5 ปีไม่เกิด
แมนเพราะว่าหนูว่ามันมีสาเหตุ
บ้านนี่สาเหตุคิดว่าเกิดจากหยัง
ต้นตอนช่วงต้นน้อยอยู่ประมาณถึงศอกเขานี่ หนูเอาต้นดาวเรืองดอกดาวเรืองมาปลูก
มาปลูกแซม
มาปลูกแซม
เพื่อจะได้รดน้ำไปด้วยกัน
แมนค่ะบาทที่นี่
มาที่นี่สาเหตุ
เฮาใส่ยาเชื้อราเด้
เออ
เชื้อราฉีดพ่นก่อนแล้วเฮาค่อยลงดาวเรือง
เออ
หนูเลยคิดว่าตัวนี้มันสิเฮ็ดให้เชื้อเห็ดตาย
นี่คือนะครับยังสรุปไม่ได้นะครับ แต่ต้นยางหน้านี่ลงเชื้อเห็ดไว้เรียบร้อย เอามาปลูกแต่เจ้าของสวนมาลงต้นดาวเรือง แต่มาฉีดพ่นฆ่าเชื้อราก่อน ใช้สารเคมี เลยทำให้เชื้อเห็ดอาจจะไม่เกิดเชื้อเห็ดอาจจะตายนะครับ เลยที่นี่อันนี้แค่สุ่มเดา แต่เห็ดที่ออกก็มีคือเห็ด
เห็ดเพาะค่ะ เห็ดเพาะกับเห็ดแดง
เห็ดเพาะ กับเห็ดแดงออก
เห็ดละโงกยังไม่ออก
เห็ดละโงกยังไม่ออก อันนี้ก็ฟันธงเต็มร้อยยังไม่ได้ ก็รอดูฤดูฝนปีนี้นะครับ เจ้าของสวนว่าถ้าบ่ลงปีนี้ก็สิมีวิธีแก้ไข คือก็จะเอาต้นน้อยที่เติมเชื้อมาแซม
สิแซมใหม่
นะครับ จะแซมเพราะว่าหมูนี่มันใหญ่แล้ว5 ปี จริง ๆ แล้ว2 ปีมันก็ได้นะครับ
มันบ่เกิดเห็ดละโงก
แล้วเห็ดละโงกมันยังไม่ออก อันนี้นะครับ อย่าหาทำเด้อครับ เด้ออย่าหาทำ นะครับ
คิดว่าอยากให้ป้ามันชุ่มล่ะหนูก็เลยปลูกดอกดาวเรืองผสม
เป็นความคิดผสมผสานแต่ที่สุดแล้วนะครับมาประมวลภาพดูแล้ว
ค่ะ หนูคิดว่ามัน
คิดว่าน่าจะมาจากยาฆ่าเชื้อรานะครับ อันนี้คือ
เห็ดเฮาก็เป็นเชื้อราเนาะพ่อ
เออบานนี้มาขาเชื้อราแต่เห็ดแดงกับเห็ดเพาะนี่ทำไมออก อันนี้ก็น่า
แต่ว่าเห็ดละโงกไม่ออก
เออเห็ดละโงกไม่ออกนี่ก็น่าสงสัยนะครับ คิดว่าไม่เกินปีนี้ปีหน้าออกแน่นอนนะครับ สวนเพิ่นเนี่ยผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาชม ป่าผักหวานป่าหนึ่ง ป่าเห็ดระโงกป่าหนึ่ง อยู่ที่อำเภอนาเชือก พิกัดต้องให้แม่บ้านเจ้าของสวน บ้าน
อยู่บ้านดงม่วงค่ะ
บ้านดงม่วงครับ
ตำบลสำโรงเด้อจ้า บ้านแม่ดวนค่ะ ลำดวนเที่ยงธรรมเด้อค่ะ เจ้าของสวน
ผมสิเขียนเบอร์โทรไว้ข้างล่างเด้อครับเด้อ เขียนเบอร์โทรคุณลำดวนเจ้าของสวนลำดวนเที่ยงธรรมนะครับ ไว้ข้างล่าง แล้วพี่น้องโทรติดต่อสอบถามนะครับ ปัญหาทุกคนก็มีเจอแหละครับ แต่เจอแล้วจะแก้ไขยังไง ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนยาง ป่ายางนา ไปเบิ่งป่าผักหวานนะครับ ไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อ